Safety 100%ครับรองเท้า
นี่ก็ชุดต่อไปกำลังขึ้นต่อ กี่คนชุดนี้กี่คนเนี่ย
32ได้ครับ 32 นาย
32 นาย จากกี่มูลที่เนี่ย
ขึ้นไปบีบาโวครับ
ฮะ
ขึ้นไปบีบาโวใช่ครับ
โซนบี โซนบีอ๋อไป
ไปเจาะ
หาโพรง
ใช่ครับใช่
อ้าวนี่จากอะไร อยุธยาจากไหน
ศิริกรเชียงรายครับ
เชียงราย จากไหน
สยามรวมใจกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพนะ จากไหน
จากบรรเทาภัยรามครับ
พวกเราเองนี่หว่ากทมเอาจากไหนครับ
บรรเทาวิษณุครับ
ที่ไหนอ่ะ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะจากไหน จังหวัดไหน
กรุงเทพครับ
กรุงเทพโอเคจากไหนครับเนี่ย
เพชรเกษมปทุมครับ
ไปเกษมโอเค จากไหนปทุมนะพร้อมยังเนี่ยปอเต็กตึง อันนี้พลล่มโอ้โหตำรวจก็มา อันนี้พวกเราเองเป็นหัวหน้าหน่วยเหรอ
ครับผม ครับผม
เฮ้ยเจาะให้ได้ด้วยเขามีโพรงแล้วลุยให้ได้เอาขอบคุณมากนะอันนี้ใครเนี่ยขึ้นด้วยเหรอ
ขึ้นด้วยครับ
ผู้หญิงก็ขึ้นได้เหรอ เอาโอเคดีๆจากไหนเนี่ย
ครับของภูมินครับ
คุณมีนะโอเคขอบคุณมากเลยนะสู้ๆนะ ไป มาก็มาด้วยใจจริงๆนะเรา เอาดูให้ปลอดภัยนะค่อยๆเขาต้องมีการเช็คชื่อนะแล้วก็ไป
พวกเราทุกคนครับ พวกเราทุกคนครับ วันนี้เราเหนื่อยมากแล้วนะครับกับสิ่งที่เรานั้นได้ปฏิบัติกัน ทีมของสำนักป้องกันต้องขอบคุณกับพวกเราทุกคนนะครับเราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปด้วยกัน ตอนนี้ผู้บัญชาการระดับสูงคือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ไม่ทิ้งเรา
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกมาดูเฉย
แต่ในส่วนตรงนี้ถือว่าเป็นระดับที่เรานั้นกำลังประคองเพื่อเราทุกคนนั้นได้มีความหวัง แล้วตอนนี้นะครับ เราทุกคนนั้นต้องเริ่มเปิดรับบางสิ่งบางอย่างเช่น นะครับ งานที่เราจะต้องทำเป็นทีม สีที่เราคนละสีที่มีจะต้องสวมใส่ให้เป็นสีเดียวกันเป็นเลือดเนื้อเดียวกันด้านการกู้ภัยสปภ.ต้องขออภัยอะไรที่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่ทุกอย่างที่มีอยู่วันนี้กลับมาเหมือนเดิมครับเริ่มต้นกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วเราจะกลับในวันพรุ่งนี้ มาลุยกันอีกครั้งหนึ่ง
เอาลุย
โอเคนะครับสู้ไม่สู้ ขอบคุณทุกคนครับทีมงานข้างนอกด้วยนะครับ
ไป
ฝากทุกสีทั้งหมดที่มีอยู่เปิดใจรับวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลุยกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้จะประชุมกันต่อขอบคุณครับตบมือตัวเองดังครับขอบคุณครับ
วันนี้ก็ไม่ให้กลับอยู่ต่อ อยุธยาเป็นไง ร้อนนะดิโอ้โหอยุธยานี่เต็มที่เลยอยู่กี่ชั่วโมงเมื่อกี้ เหงื่อท่วมเอาเสร็จแล้วก็กลับไปเดี๋ยวเขาจะเช็คชื่อ เนี่ยก็จะมีคนนำเข้าไปสู่ ที่ทำงานก็ต้องเช็คชื่อว่าจะได้กลับให้ครบ งั้นเดี๋ยวขาดไปไม่รู้ใครขาด ไปโชคดีนะ ผลัดเปลี่ยนกันเข้าไป ไปตู้เอาน้ำไปด้วย เอาพั่ว ไป มันก็ต้องเน้นความปลอดภัยเพราะคนมันเยอะไง โอ้ยเราไม่เหนื่อยเราคนอื่นก็เหนื่อยเราต้องเยอะอะไรเงี้ย คนอยู่ข้างในเยอะครับต้องช่วยกันมัน
ลำสอง
เพชรเกษมไปถามที่ฝรั่งมาจากไหนเพชรเกษม เฮ้ยเพชรเกษม ไอ้ฝรั่งมาจากไหนวะ ฝรั่งอยู่เพชรเกษมป่ะฮะ มาจากแลนด์ขึ้นไปแล้วอ่ะ แล้วมันไหวไหมเนี่ย ไหวเปล่าวะฝรั่งอ่ะ แล้ว
ไหวครับ
ฮะ เป็นทางผ่านคืออะไร ช่างภาพแล้วเขาอยู่กับเราเหรอ
เขาเดินมาหาอยู่ได้วัน
อ้าว
หนึ่งแล้วก็นั่ง
เหรอ งงเลย
ขออนุญาตถ่ายรูปครับ
เอามาถ่ายเลยเซลฟี่เลย เขาขึ้นไปแล้วเมื่อกี้เขาทำเขาไป อยู่โซนบีแล้วเมื่อกี้เห็นไง
บอกเขาอยากสมัครเป็นเพชรเกษม
เนเธอร์แลนด์นะแล้วพูดไทยรู้เรื่องเหรอ พูดได้เหรอ
ได้ครับ
แล้วทำอะไรทำเป็นช่างภาพ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้มาเจอเห็นฝรั่งนั่งอยู่ตกใจเลย
ตอนแรกเขาจะให้ขึ้น
มาดิครับมา
เขากลัวจะนั่นครับกลัวจะมาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาเลยไม่ให้ขึ้น
แต่ขึ้นแล้วขึ้นไปแล้วเมื่อกี้มาดิเอาตรงไหน มาทีมอะไรนะเนี่ย
สยามรวมใจครับผม
สยามรวมใจอยู่ไหนวะเขตอะไร
บางกะปิครับ
อ๋อบางกะปิโอเค ได้เข้าไปยัง
เข้าไปแล้วครับสับเปลี่ยนกำลังเข้าไป
โอเคนะเวียนกันไปนะช่วยกัน โอเคขอบคุณนะขอบคุณนะ มาน้องมา
ผมมาจากบรรเทาไฟราม
อ๋อเป็นทางไฟราม
ใช่ครับ
อยู่กับผมอยู่กับกทมป่ะ
อยู่ขึ้นตรงกับผมมากครับ
อ๋อตอนน้องผมมา โอเคขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ
ครับ
มาเชิญ
มาจากอ่างทองครับ
จากไหนเนี่ยอ่างทองโอ้ขอบคุณมากเลยนะ เอา มากันทุกจังหวัดเลยนะเนี่ย กู้ภัยก็สามัคคีกันดีนะครับ
ผม เก่งไม่มา
เอาสู้ๆนะพวกเรา ขอบคุณนะ ติดไหม
จากประมาณนี้ย่อก็ได้
มา โอเคขอบคุณนะขอบคุณนะ
น้ำ
นี่จากไหนเนี่ย
บรรเทาภัยวรินทร์ครับ
อ๋อโอเคไป เอาถ่ายให้น้องหน่อย ขึ้นมายัง
กำลังรอค่ะ
รอคิวนะ จะได้นอนไหมเนี่ยวันนี้ ทุกคนก็อยากจะได้มีโอกาสขึ้นไปนะ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะ อ้าวเฮ้ย
โอเค
โอเคขอบคุณนะครับทุกคนนะ อ้าวเดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้วล่ะก็ต้องเวียนกันก็ผัดละ40 นาที แล้วก็วนไปจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ตอนนี้ผมกำลังแก้ไขพาสปอร์ต
เป็นไงปท ทีมปทเก่งดีสวัสดีครับน้อง เดี๋ยวเราไปดูผู้รอดชีวิตเนี่ย คือการสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตก็ได้ผลได้ประโยชน์ดีนะ อันนี้คือผู้รอดชีวิตทั้งหมดถูกไหมนี่ไลฟ์สดอยู่นะสัมภาษณ์หน่อย รอดอยู่ชั้นไหนนะ อยู่ชั้นไหน
ชั้นสองลานจอด
เหรอไม่ด้านลานจอดไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
แล้วเพื่อนหายไปกี่คน
คนเดียวค่ะ
เพื่อนหายกี่คน
ด้วยกันนะคะ
ออกมาด้วยกันหมดเลยทีมเดียวกันอ๋อเพื่อนโดนไปทำชั้นสี่
ชั้นสี่ แต่ผู้หญิงสองคนลงมาตัดเหล็กถึงชั้นหนึ่งแล้วยังไม่ออกจากลิฟต์เลย ลิฟต์มันโยก ก็เลยวิ่ง
ทันหนีทัน
หนีทัน
แล้วเห็นเลยตึกถล่ม
ใช่พอวิ่งออกมาก็หันไปมองลงเลย
เหรอเพื่อนออกมาทันไม่ทัน ทันไหม
คนหนึ่งผู้หญิงทันแต่ว่าแฟนเขาไม่ทันที่ว่าทำชั้นสี่
เหรอ ยังไม่เจอตัวใช่ไหม นั่นเนี่ยอยู่ไหนอยู่ด้วยกัน
ผมอยู่ลานจอด
อ๋อลานจอดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่ทันขึ้นตึก
โอเคคือลานจอดคือจุดที่เราผมไปอยู่อ่ะ แล้วจังหวัดไหนกันเนี่ยครับมาจากจังหวัดไหนกัน
นครพนมค่ะ
นครพนมมาจากไหน
น่านครับ
น่านเนี่ย
พิษณุโลก
พิษณุโลก เบื่อกรุงเทพแล้วเนี่ย มาทำนานยังเนี่ยมาอยู่มาทำกันนานยัง
อยู่บริษัทนี้มาเข้าปีที่18แล้ว
อยู่อิตาเลียนไทยหรืออยู่บริษัทจีน
อิตาเลียนค่ะ
เขาสับให้เราใช่ไหมอิตาเลียนไทยเลยเหรอ อ๋อทำงานอะไรจ๊ะ
ก็เป็นสถาปัตย์งาน
งานสถาปัตย์อ๋อเริ่มตกแต่งข้างในแล้ว อันนี้เหมือนกันอันนี้คนนี้เป็นไง
อยู่ด้วยกันนะคะลานรถ
ทีมเดียวกัน อ๋อแล้วฝั่งนู้นน่ะ ทีมเดียวกันหมด
ค่ะทีมเดียวกันหมด
ทีมนี้ดวงแข็ง หายไปคนหนึ่ง เหรอตกใจไหมเนี่ย
ตกใจอยู่
เหรอเอาฟาดเคราะห์ไป นี่ออกมาช่วยเขาตอนคืนเนาะ อ่ะเป็นกำลังใจให้นะ อันนี้ไงวิศวกรอยู่ในเหตุการณ์ปะเนี่ย ฮะทำอะไรทำหน้าที่อะไรเนี่ย
ผมเป็นวิศวกรเครื่องกลของอิตาเลียน
เครื่องกลก็ดูพวกแอร์ chiller แล้วตอนเกิดเหตุอยู่ที่ไหน
อยู่ในตึกครับ
ฮะ
อยู่ในตึกแล้วก็วิ่งออกมาอยู่
อยู่ชั้นไหนอ่ะ
อยู่ชั้นหนึ่งครับ
อ๋อชั้นหนึ่งโชคดีไปดีครับ
ครับ
แล้วมันล้มยังไงอ่ะ
คือมัน
ได้ทันดูไหม
เสียงเหมือนแปะแล้วก็มันจะมองไม่เห็นครับตึกที่อยู่ข้างในจะมองไม่เห็นตัวอาคาร tower
อ๋อ
แต่พอดีช่วงที่เกิดเหตุก็คือเป็นช่วงที่ เที่ยงพอดีบ่ายโมง 20
ช่วงอะไรนะช่วงเปลี่ยน
ช่วงที่คนงานกำลังขึ้นตึก
อ๋อกำลังขึ้นจากพักเที่ยงนะ
staff นี่จะขึ้นช่วงบ่ายสองก็เลยไม่ได้ขึ้นตึกพอดีโชคดีครับ
อ๋อคือคนงานขึ้นก่อน คนงานขึ้นด้วยลิฟต์หรือด้วยบันได
ด้วยลิฟต์ครับคนงานช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองเนี่ยจะเป็นช่วงที่ขนแรงงานขึ้น
ใช้ลิฟต์เหรอใช้ลิฟต์เป็นลิฟต์เกาะอาคาร
เป็นลิฟต์โดยสารเกาะอาคาร
แต่นี้ลิฟต์ล้มก็ล้มนี่
ล้ม
อ๋อแล้วตอนเขาหนีลงมาล่ะ
ส่วนมากคนที่ชั้น1 2 3เนี่ยน่าจะไม่ทันน่าจะส่วนมากก็จะคนที่อยู่ในตึกแล้วก็เป็นอาคาร
จอดรถวิ่งนี่จอดรอด
ใช่ครับ
ตื่นเต้นหายตื่นเต้นยังเนี่ย แล้วทำไมตอนนี้อยู่ทำไมดึก
พอดี
เข้าเวร
เรียกให้มา standby กลางคืน
โอเค
เคลียร์เครื่องจักรครับ
เป็นกำลังใจให้นะ
ครับ
โอเคโชคดีเลยเนี่ย โอเคนะ ก็สถานการณ์ก็ ลุยหน้าต่อครับ ก็วันนี้คงลุย อีกทีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ประเมินสถานการณ์ทีว่าจะเอาไงต่อ เครนก็ยังยกอยู่นะเดี๋ยวไปเดินข้างในนี้แล้วเดี๋ยวก็ ว่าก็ทำอะไรกันตอนนี้ก็มีเหนื่อยบ้างก็พักกันไป เฮ้ยเคนายไปไหน โอ้ยน่ารักดีเว้ยไปลุยรอบนะ มาเปิดพื้นที่เพิ่ม ขอบคุณนะนี่ทีมเคนายนะโอ้น่ารักอันนี้หูเป็นไรอ่ะ โอ้ไปแล้วครับเคนาย สวัสดีนี่ทีมอะไร
ส่งเคนายครับ
เอาช่วยดูหน่อยนะครับ คือก็ พุชครั้งสุดท้ายลุย เต็มที่ นะเปิดพื้นที่มาก็เอาเคนายไปสำรวจอีกทีหนึ่ง เฮ้ยอย่าไปทะเลาะกันนะไม่มีอะไรหรอก เขาอาจจะมีอะไรเครียดก็ได้ระบายเขาอาจจะสบายใจขึ้นจะไปเครียด สวัสดีทำอะไรเนี่ย นี่ ชายแดนใช่ไหม
ครับ
ตชด
ตำรวจพลร่มครับ
เอาพลร่มขอบคุณมากเลยนะ
ขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ครับเชิญเลยครับมาเซลฟี่เลย กลับกล้องก่อน ก็แกะเลย โอเคขอบคุณนะมากี่คนพลร่ม
ผลัดละ7 นายครับ
โอเค
ผลัดละ3 ผลัด
ขอบคุณมากเลยนะมาจากหัวหินเลยเหรอ ชาม
ของผมเขาอยู่ที่ดับเพลิงพญาไท
อ๋ออยู่ด้วยกันเนี่ย
รับผิดชอบเขตพระราชฐานในกรุงเทพมหานครทั้งหมด
โอเค
ครับ
ขอบคุณมากนะ
ก็กำลังพลหมุนเวียนผลัดเปลี่ยน
ดีครับเมื่อกี้ก็ไปช่วยเยอะเลย ก็เหตุการณ์นี้มันคงไม่ได้เกิดบ่อยในชีวิตเรานะก็ถ่ายมาเพราะเราดูว่าเป็นยังไงบรรยากาศนะ ก็ความร่วมมือร่วมใจทุกคนอยากเข้าไปอ่ะ ที่บางคนจะน้อยใจคือไม่ได้เข้าไปนะก็จะมีคนที่น้อยใจบ้างอะไรเงี้ยต้องผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไป เฮ้ยเป็นไงไม่กลับเหรอ ฝันดีฝันเด่น
ครับ นี่ครับป้ายมาแล้ว
ป้ายอะไร โอ้โหติดป้ายเนี้ยเดี๋ยวต้องคิดภาษีป้ายไปเนี่ย
คิดค่าภาษีป้ายด้วยอ่ะ
โอ้ยเจออีกแล้วกลุ่มนี้ สวัสดี สวัสดีสวัสดี สบายนะ วันนี้ก็อากาศก็เย็นสบายดีเหมือนนะ เดินมาก็จะมีเงาคนอื่นเดินตามมาอีกแล้วใครวะ อ๋อมันเดินอยู่ห่างๆ มีคนเดินมาข้างหน้าหนึ่งคน เฮ้ยไปไหน โอเค ขอบคุณมากนะ อันนี้ก็หมุนเวียนกันอันนี้ทีมนี้ออก ทีมใหม่เมื่อกี้เข้าไป อาจารย์ทำอะไรกันเนี่ย ดูอะไรครับ อ๋อ พังเหรอ มันเป็นอะไร buckle เหรอ อ๋อ weight มันเยอะเหรอ
ก็ทำที่โหลดลงมาจากคอนกรีต dead load
เฮ้ยก็เอาค้ำยันมายามันดิ
เดี๋ยวอาจจะต้องเคลียร์ตัวฝั่งก่อน ที่มันไม่ไปเพราะว่า มันมีตัวนี้ค้ำอยู่ครับอาจารย์
อ๋อ
ก็ที่บอกว่าให้น้องๆหลีกเลี่ยงอย่าไปยืนอย่าไปเอาน้ำหนักโหลดตรงนี้เพิ่มมาก
โอเคโอเค
พอมันลงมาโหลดที่มันซัมรี่มาทั้งมวลคอนกรีต
มันโดนหลายอันนี่โหแม่งโดนทั้งลิฟต์คอทั้งลิฟต์มันไม่พังก็แปลกแล้วล่ะ
เสร็จแล้วทีนี้พอมันหนีศูนย์ eccentric ปุ๊บ eccentric ไปทางโน้นก็พร้อมที่จะมัน buckling ไงก็พร้อมที่ overturning ไปทางนี้ครับ
ทางนู้นลงมาแล้วเนี่ย
มันมีตัวนี้ค้ำไว้
ทางนู้นมันลงมาแล้วใช่ไหม
ลงมาแล้วครับ
อันนั้นมัน punching เลยไหมเหรอ หรือมันเสามัน collapse
โซนนู้นมัน punching มาจากคอของไอ้ตัวอาคารศูนย์ครับพวกนี้ครับ punching
โอเคเอาก็ให้หลีกเลี่ยงหน่อย แต่ตอนนี้มันก็ติดเครนอยู่แล้วมันเข้าไม่ได้แล้ว
ครับแต่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเคลียร์โซนนี้ออกเมื่อกี้ผมคุยกับผอ.โก้ก็อาจจะต้องชอได้เพราะเรามีเครื่องจักรแบบที่เข้าได้
แต่ว่าเสียเวลาไม่ทันแล้วตอนนี้ทำนั่นก่อนก็หลีกเลี่ยงก่อน ถ้ามือไปเคลียร์ก็ยาว เดี๋ยวมันก็ไปหมดอยู่แล้วแหละสุดท้ายอ่ะ โอ้โหนี่มันเป็นบทเรียนได้หลายเรื่องเลยเนี่ย เห็นเคนายเข้าไปแล้วก็เอาลองดู เข้าไปโซนอะไรวะโซนซีมั้ง
ฝรั่งจะเอาโซนซีครับ
เหรอ อ๋อเคนายอยู่นี่เหรอ จะเข้าตรงนี้เหรอ เข้าได้ไหมเนี่ยเคนาย ชื่ออะไรตัวนี้
สมหญิงครับ
สมหญิง มาจากอุดรเหรอ
ครับสนามซ้อมอยู่ที่อุดร
เหรอ ต้องใส่ถุงเท้าต้องใส่รองเท้าไหมเนี่ย
ไม่ต้องครับ
เหรอไม่เจ็บเหรอ
อาจจะลื่นครับมันไม่ปลอดภัยครับ
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ชื่ออะไรตัวนี้ อันนี้เป็นทีม เคนายนะ โอ้คุณหมอ ดีมากเลยนะประจำตัวเลยเหรอ อยู่ตลอดเลยเนี่ย
คืนนี้อยู่ตลอด
อ๋อเขามาเป็นเข้ากะเคนาย
ใช่จริงๆจะกลับตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว
อ้าวจริงอ้าวเอาไหนนะ
พอโดนเรียกก็เลย
มา
หมอก็เลยกลับมาเลย
ตอนนี้มันมีโพรงอยู่อ่ะเขาก็เปิดแต่ลองดูมั้งผมว่า มีคนที่เข้ามาเตรียม รักกันไหมเนี่ยเคนายเนี่ย แล้วนี่หูเป็นไรเนี่ย
เป็น
อ้าวแต่ไม่ใช่ว่าจากไปตรวจอะไรใช่ไหม
ตรงที่คนอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยขึ้นไหวก่อนอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้
มันจะมีสองงานอยู่ในงานข้างบนเป็นยก ยังเนี่ย
กำลังเจาะทำจุด
อ๋อทำจุดติดแล้วตรงนี้ก็มีโพรงตรงนี้เราพอยกออกไปมันเกิดโพรง
คิดว่าจะเป็นโถงข้างล่าง
อันนี้คือตัวลิฟต์คอที่มันหักไปตอนนี้เราพอเราลิฟต์ตรงนี้ไปก็จะมีโอกาสเปิดโพรง
ครับ
ฮะเป็นไง
ตอนนี้มีโพรงอยู่แล้วมี
ใหญ่ไหม อ๋อมีกลิ่นใช่ไหม แต่ไม่มีโพรงแล้วมีคนถึงแม้จะมีกลิ่นเนี่ยก็ต้องมีคนอยู่นั้น ก็จะมีคนรอดคน เพราะเขาจะไม่มาคนเดียวไงเขาจะมาเป็นกลุ่มใช่ไหม ขึ้นตรงนี้ก็โหมันปีนเขาเลยนะขึ้นยังเนี่ย
เมื่อคืนไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
อยู่4 วันแล้ว
อยู่4 วันแล้ว ตอนนี้ขาเจ็บเหรอเคนายเนี่ย ขาเป็นไรจ๊ะ
ตีน้องที่บ้าน
ฮะ ตีน้องที่บ้าน
ตีกันเอง
ตีกันเอง พี่น้อง แล้วฝึกนานไหมเนี่ย อ๋อนี่จะไปทีมอะไรจ๊ะเนี่ย อะไรนะ อ๋อยามีกี่ตัว
ตอนนี้มีที่สอบผ่าน11 ตัว
31 ตัว ก็ ฮะ11 ตัว แล้วพวกซาร่าอะไรอยู่ด้วยป่ะซาร่าอะไรอยู่นี่ป่ะอยู่คนละทีมเหรอ ขอบคุณมากเลยนะต้อง standby ตลอดเลยใช่ไหม ขอบคุณนะ อ่ะไปปรึกษาวางแผนเอาดูเคนายดีๆขอบคุณนะทีม อันนี้ใครเนี่ย
จากดับเพลิงร่มเกล้า
โอเค ได้สถานที่ใหม่ยังเนี่ย
ตอนนี้อยู่ตู้คอนเทนเนอร์
เอาตู้เพิ่มให้ยัง
อยู่ในขั้นตอนจัดหา
โอเค มันก็มีหลายหน่วยงานมาร่วมกันนะ เหมือนกลางวันเรือไฟนะเขาสายไฟแล้วโอ้โห
ต้องสว่างนะครับอาจารย์
ใช่ไหมรายละเอียดเยอะ
ครับอันตรายเลยครับทีมขึ้นไป
สวัสดีขึ้นไปยัง โอเคเอาระวังด้วยนะ ทุกคนก็มีใจอยากไป
ไม่รู้ เราลงก็ไม่ได้เพราะว่า
ค่อยๆนะ
เราอาจจะได้มองนอก
นี่ก็เป็นการสวีปหลังที่เราเคลียร์ วัสดุชิ้นใหญ่ไปได้บ้างนะก็ มีช่องว่าง ตรงนี้ก็มีกลิ่นเมื่อเช้าก็มีกลิ่น อ๋อเมื่อวานพี่มาตรงนี้นี่ใช่ไหมผมเห็นจากข้างบนใช่ไหม
ค่ะ
เข้าทางนี้ที่เดินแถวนี้นะ
ค่ะ
มีกลิ่นบ้างไหม
ตัวคนก็ได้ค่ะ
แล้วสุนัขเขาได้กลิ่นไหม
สุนัขได้จากทางนู้น
เมื่อวานมากับบีเกิลนี่
ใช่ค่ะไปของอีกคนหนึ่ง
ใช่ไหม
แต่ของอีกคนหนึ่ง
ครับ เราก็ต้องมาดูเพื่อให้รู้ไว้นะว่าเวลา ต่อไปจะได้รู้ว่าต้องการงบประมาณอะไรทรัพยากรอะไรนะ เหมือนอยู่ในถ้ำอะไรสักอย่างเลย ถ้ากลิ่นก็จะเป็นกลิ่นศพที่เน่าเพราะมัน4 วันมันก็เริ่มเน่าแล้ว มันจะมีอะ บางจุดนะที่ อาจจะมีหลายจุดก็อันนี้ก็เป็นความจริงอะมันก็ คือ ยังไงก็มีผู้เสียชีวิตที่ยังเอาออกไม่ได้ เห็นว่าจริงแล้วคนเขาเสียสละเยอะนะที่ถ่ายให้ดูนี่ก็คือแบบมัน มีคนที่เขาเหมือนกับปิดทองหลังพระเขาไม่แบบก็ไม่ได้ให้อยากให้ใครรู้หรอกแต่ว่า ถึงเวลาก็มาก็ไม่มีใครได้ตังค์ได้อะไรนะก็คือมาด้วยจิตใจมาจากหลายจังหวัดมาก็ขอให้มีโอกาสได้ขึ้นไปช่วยนะเข้าแถวกันนะ เนี่ย คนร่มก็มาทั้งราชการทั้งปตท.ก็มานะ นี่มาจากเพชรบูรณ์เลยสว่าง เพชรบูรณ์นะสว่าง ดังนะเนี่ยปตท.เดี๋ยวเราปล่อยเขาทำงานไป โอเคประมาณนี้นะครับ อย่าไปโกรธกันเลยคนก็มีหลายแบบ แผ่เมตตาครับแผ่เมตตาไม่มีอะไรนะเอ้ย คุยเรื่องดีๆดีกว่าก็ ดีใจที่เห็นความสามัคคีของ คนไทยนะ ก็อาจจะต้องมีจุดที่เอามาปรับปรุงคราวหน้าหลายเรื่องนะเรื่องจัดระเบียบเรื่อง การแบ่งงานเรื่องการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปพวกเราไปนอนได้แล้วครับผมก็คงอยู่แถวนี้ก่อนนะ ดูแล้วก็เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมีประชุม กับทีมงาน8 โมงเช้าสรุป แผนการอีกทีหนึ่งเราก็มาฟังเขาอะแล้วก็ ถ้าอะไรที่ตัดสินใจไม่ได้ก็จะช่วยตัดสินใจให้เขาแต่ไม่งั้นเขาก็ให้คุยเอง แต่บางทีมัน คือผู้ใครก็เป็นคนเก่งทั้งนั้นอะเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจตัวเองบางทีก็ต้องช่วย ตัดสินใจให้ในบางเรื่องเหมือนกันนะ โอเคไป ผมคงเดินตรวจรอบๆแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวคง พักแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีต้องมาสรุปอะไรตอนเช้าหน่อย พรุ่งนี้เป็นวันสุดสำคัญนะพรุ่งนี้เป็นวันที่ต้องพุชให้เต็มที่ต้อง ลุยให้สุดๆพรุ่งนี้ นะเพราะเป็นวันที่5ละมันก็ ปกติใช่3วัน72ชั่วโมง นี้เราก็ยืดมา แต่เดี๋ยวต้องยืดต่อนะ แต่พรุ่งนี้บอกให้ทีมงานวันนี้ก็ไม่ให้หยุดอ่ะบอกตรงนี้ให้ลุยทั้งคืนเลยเพราะว่าเรามีอาสาสมัครเยอะก็ให้ ลุยไปก่อนลองดู โอเคมันก็มีแสงสว่างอยู่ที่ปลายทาง หวังว่าจะเหมือนกับงานของเรานะเห็นแสงสว่างอยู่ที่ปลายทาง โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ โอเคไปแล้ว สวัสดีครับ